สดีนะ สวัสดีทุกท่านนะถ้าเปิดช่องพร้อมกับลุงช่างกับป้าสวนผักก็คงจะได้ไปหลายนะแต่ว่าณตอนนั้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรอะ เรายังไม่รู้ว่าการทำ YouTube มันมีรายได้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้คำแนะนำจากลุงช่างเนาะ ในส่วนนี้นะคะ มันมีได้คำแนะนำจากลุงช่างจริง ๆ นะ เขาแนะนำให้ลองเปิดช่องดูเนาะ ณ ช่วงนั้นนะคะ ช่างตั้มก็เลยแอบเปิด ตอนแรกเฮ็ดชื่อช่องคนหลังเขาเด้ ก่อนที่จะมาเป็นพอลลี่ชาแนลนะ ขอออกความคิดเห็นนะ เพราะเรามีสื่ออยู่ในมือบะ เรื่องบางเรื่องไม่ควรเอาออกสื่อ รู้ทั้งรู้ กระแสมีทั้งดีและไม่ดีก็ยังจะไม่แก้ไขจุดอ่อนใช่ไหมคนกลางคืน มันทุกอย่างมันจะต้องเป็นประเด็น ใช่ไหม ในส่วนนี้ใช่ไหม เออ ช่างตั้มปากไวใจถึง ถืกเจ้านั่นละแย่งไปจ้ะ ข่อยนี่ละแย่ง <laughs> ป้องกันไม่ได้หรอก YouTube มันเยอะ ยังไงมันก็พลาดใช่ไหม ในส่วนที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราจะพูดเรื่องที่ทำไมลุงช่างถึงได้ออกมา เขาเรียกว่าปราม หรือสิใช้คำใดดี ปรามสายฟาดรอบนอกใช่ไหม นะ ในเรื่องของการที่จะไม่ไปหาเรื่องหาราว แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเหยิงกับทางโจทก์ใช่ไหม ในส่วนนี้นะคะ เขาเจ็บมาเยอะ ต้องเข้าใจด้วยนะ ต้องเข้าใจด้วย แต่ละคนก็บอกว่าหวังดี แต่ละคนก็บอกว่ารักเนาะ แต่ว่าทุกครั้งที่มีคดีความ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องกลางนะคะ เกิดจากยูทูบเบอร์รอบกายทั้งนั้น นั่นคืออะไร หมายถึงเกิดจากอะไร เกิดจากความไม่รอบคอบของ คือความ เขาเรียกว่า สิว่าว่าเห็นแก่ได้ เขาก็สิว่าว่าเว้าใส่โพดเนาะ หมายถึงความไม่ระมัดระวังในการถ่ายทำ ความไม่ระมัดระวังในการถ่ายทำหรือการใช้คำพูดของแต่ละ channel นะคะ ทำให้ปัญหาแต่ละปัญหานี่ มันย้อนกลับไปหาเขาทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้กับใคร หรือว่าจะออกมาพูดแทนนู่นนี่นั่น ทุกอย่างมันตีกลับไปหาลุงช่างทุกครั้ง อันนี้คือส่วนที่ ไม่ใช่แกมโน หรือว่าไม่ใช่แค่มโน หรือไม่ใช่แค่คิดไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้รับผลทุกครั้งแล้ว เขาก็เลยเหมือนกับอัดอั้น เหมือนอัดอั้น เพราะเวลาที่พูดหลังไมค์ เวลาเตือนกันหลังไมค์ว่า อย่าอย่างนี้นะ อย่าอย่างงู้นนะ อย่าไปนะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะ อย่าไปทำอย่างนี้นะ ก็ไม่มีใครฟัง เออ นะ ก็ไม่มีใครฟัง ลุงไม่คิดว่าจะมีประเด็นอะไรมากมายขนาดนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็ FC เข้าใจเขาตรงนี้นะ ผลกระทบมันไปหาเขาโดยตรงทุกครั้งเลยนะ แค่ขนาดการทะเลาะกันของฝั่งตรงข้าม แล้วก็ฝั่งเรา เขาทะเลาะกันเอง เรื่องยังไปหาเขา เออ นะ อันนี้พูดให้ทุกคนคิดเนาะ ค่ะ ก็เห็นใจแหละเนาะ อย่างเราเนี่ย เราก็ทำได้แค่ให้กำลังใจเนาะ นะคะ อันไหนที่เบาได้คือก็เบาอย่างที่เขาพูดนั่นแหละนะคะ ค่ะ บางคนก็เห็นแก่ได้ถ่ายทุกช็อต นั่นแหละ ถ่ายทุกช็อต เออ <coughs> ไม่ป้องกันลุงแม้แต่นิดเดียว ใช่ค่ะ อันไหนที่จะเป็นประเด็นบางทียิ่งปั่น เออ ก็มีนะคะ ค่ะ 5 ปีแล้วเราก็เข้าใจ <laughs> เป็นเราตายไปแล้ว ใช่ป้าจิ๊บ <laughs> อยู่ไม่ได้หรอก <laughs> คงไม่คิดว่าจะได้ประกันตัวออกมาต่อสู้ข้างนอกค่ะ เขาก็พยายามทำทุกอย่างไม่ให้มีอิสรภาพในการออกมาต่อสู้ข้างนอกอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมในการที่มีหมายออกมา ทั้งนั้นที่ยังไม่ได้ต่อสู้เลย ก็ยังมีการไปคัดค้านเนาะ ยังมีการไปคัดค้านนะคะ นั่นคือเหตุผลที่ลุงกังวลว่าเขาจะหาเรื่องเพื่อที่จะคัดค้านนะคะ การประกันตัวในส่วนนี้มันจะขาดอิสรภาพไปใช่ไหม ในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องทุกอย่างเขาจะโยงหาหมด แม้กระทั่งอะไร แม้กระทั่งซื้อปลาเผา ซื้อไก่ย่างให้พ่อให้แม่ เขายังโยงได้เลย วันนี้ไปฟังมาแล้วค่ะ ไปฟังมาแล้ว นิทานนะคะ นิทาน อันนี้นิทาน เล่านิทานนะ การที่ซื้อไก่ย่างปลาเผาไปฝากบุพการี ไปฝากพ่อแม่ มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะ <laughs> อามิสสินจ้างเป็นอะไรนะนะ เออ โอ้ยคือได้ค่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ ไม่มีสิทธิ์อะไรจะต่อรองค่ะ ตอนนี้รอแค่คำตัดสิน อ๋อคนคืออ่านของประจิบบ่ได้ ฝั่งตรงข้าม ลงไม่มีประเด็น มีความสุขดี มันก็พยายามโยงมาให้ ใช่ โยงมาให้ทั้งที่พวกเขาสร้างปัญหาสถานการณ์ฝั่งเขาแย่ๆ เขาก็พยายามจะเอาไปโยง ใช่ แต่บางทีบางค่ะเออทำอะไรก็ผิดไปหมด ไปหา อ๋อค่ะ คุณลมเย็น ใจคอยคือเศร้าจังสงสารลุงพีเอ็นเคนะคะ พี่แมงปอปิดบางสวัสดีค่ะนะคะเพิ่งมาจากลุงอู้คอยไล่สดสวนลุงบอก ลุงดูเศร้าๆใช่ไหมเขาอาจจะเหนื่อยก็ได้นะคะก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะนะคะ ในเรื่องของ เขาเจอหลายอย่าง เจอหลายอย่างมาก อันที่จริงแล้ว ตอนแรกน่ะนึกว่าจะเจอแค่เรื่องคดีใหญ่คดีเดียวเนาะอันนี้มันเรื่อง โอ้ ขี่หมูลาขี่หมาแห้ง ก็ยัง นะคะ ก็เลยมีความ ลุงลงแล้วใช่ไหมคะ พี่พัดสวัสดีนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะทุกวันนี้นะคะแกก็คงจะเหมือนกับเหนื่อยล้านะ เหนื่อยล้า แล้วก็เขาเรียกว่า แต่ยังดีนะ ที่ยังมีครอบครัวเนาะเออยังมีครอบครัวยังมีป้าสวนผักยังมีลูกทั้งสองคนนะคะในส่วนนี้นะคะ และอีกหนึ่งกำลังใจก็คือ FC นะคะ อีกหนึ่งกำลังใจก็คือ FC นะคะ ก็ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ของ TP เนาะค่ะ ซื้อผลิตภัณฑ์เหมือนกับการช่วยนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือเราไม่ได้ <coughs> ถ้าจะพูดกันจริง ๆ แล้วไม่ได้ขอทานนะคะ คืออย่างน้อยคุณซื้อผลิตภัณฑ์คุณก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมค่ะ นี่แหละ บางทีบางครั้งเรื่องราวที่เขาซีเรียสเขาคิดมาก ก็ เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะ เออ คือมันเยอะมากพี่น้อง นะ เยอะ ถ้าเป็นหนูนะหนู ยอบจ่ายเลย หนูหาบ่ทันดอกจังซี่นะเออ เออ หาบ่ทันนี่ดีเลยแต่ที่เขาจ่ายไปน่ะ หามาได้ขายของได้ เอาไปใส่บ่ได้เอาไปใส่จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลยค่ะเอาไปใช้จ่ายแต่ในเรื่องของนี่แหละ เรื่องคดีความนี่แหละ นะอย่าคิดว่าเขามีเงินมีทองนั่นนี่เด้ค่ะ เอา หามาได้มัน คือเดือน อันสมมุติว่านัดหนึ่ง ส่งไปนี่ ได้มาหาอีกแล้ว นัดต่อไป ได้มาหาอีกแล้ว แล้วบ่ได้แม่นหลักหมื่นหลักพันเด้ หลักแสนหลัก ค่ะ อันนี้เห็นใจมากๆค่ะ เออ เนาะ